สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายงานพิเศษอินชอนเกมส์วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมกับความสำเร็จครับของเจ้าบรีสนะครับจุฑาธิปมณีพันธ์นะครับนักปั่นน่องเหล็กสาวไทยครับซึ่งเมื่อวานครับเพิ่งคว้าเหรียญทองมาครองได้อย่างเหนือความคาดหมายนะครับในจักรยานประเภทถนน inline race นะครับซึ่งถือเป็นเหรียญที่เหนือความคาดหมายครับสำหรับทีมจักรยานไทยนะครับเราไปติดตามชมความสำเร็จของจุฑาธิปกันเลยครับ
มาอีกแล้ว มาแล้วสามสามเก้าสามสามโหเลขสวยเลย
ทำได้แล้ว
เสียชูมือหน่อย
국기를 향해 경의를 표해 주시기 바랍니다.
Ladies and gentlemen, please rise.
ดี ดีใจสุดๆค่ะพี่เพราะว่าสี่ปีที่รอคอยมาค่ะพี่ สี่ปีที่แล้วทำพลาดไป ปีนี้คิดว่าขี่ให้สนุกและทำได้เท่าที่ซ้อมและเอาแรงที่ได้ซ้อมออกมาใช้ให้เต็มที่แค่นี้หนูก็พอใจแล้วค่ะแต่วันนี้หนูดีใจมากที่สุดในชีวิตเลยถ้าเป็นไม่ได้อยากให้พ่อกับแม่มายืนอยู่ตรงนี้แต่มีตัวแทนก็น้องชายมาดูก็มีกำลังใจ เป็นร้อยเป็นพันล้านเท่าเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทางสมาคมทางเสเดชาทางคุณเอกชัยที่สนับสนุนมาตลอดค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ไปอะไรเงี้ยค่ะก็ได้กลับมาแก้ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำได้ตามที่ตั้งใจค่ะก็ดีใจค่ะ
เมื่อสี่ปีที่แล้วเขาเข้าที่อะไร
ที่สี่ คือแบบว่าเหมือนสี่ปีที่แล้วมันแบบว่าเลี้ยวขวา
ยอดสุดยอด
ที่หัวใจจะวาย
คุ้มเลย นี่เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะฮะเราเคย
ประวัติศาสตร์เลยเนี่ยเนี่ย
เหรียญทองเลย
อันนี้อันนี้
บินนี่ต้อง qualify ไปโอลิมปิก ก็ก็ก็ต้องให้เขากลับไปพักนิดหน่อยแล้วแข่ง เอ ซี ซี Tag แล้วเสร็จแล้วก็จะต้องดูอีเวนต์ ไปต่างประเทศแล้ว
ครับผม วางเป้าหมายใหญ่คือโอลิมปิก
ฮะโอลิมปิกแล้วก็ ซีเกมที่สิงคโปร์
โอเคครับ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ต่อไปครับเจ้าบรีสจุฑาธิปมณีพันธ์นะครับจะต่อยอดความสำเร็จจากเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ไปในทิศทางไหนและอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องติดตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับไม่แน่ครับจุฑาธิปอาจจะเป็นนักปั่นไทยนะครับซึ่งไปโลดแล่นอยู่ในโอลิมปิกเกมส์ที่ริโอเดจาเนโรก็เป็นได้นะครับ รายงานพิเศษอินชอนเกมส์วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันได้ใหม่ทุกวันนะครับพิจิตร กาญจนกุลถ่ายภาพสุภโชคนวมนิ่มรายงานจากอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ